ก็จะมาเปิดเป็นHidden Love Message นะของ Twin Flame กับ Separation นะก็ไพ่ใต้สำรับวันนี้ที่ได้นะ ได้เป็น Destiny นะคะก็คือเป็นจุดหมายปลายทางนะ หรือว่าเป็นคู่นะคะ ก็เขาบอกว่า I'm struggling to find the right path นะเขาพยายามที่จะดิ้นรนไปในเส้นทางที่ถูกต้องนะเพื่อที่จะได้เจอคู่ของเขาหรือว่าคือคุณก็ได้นะคะ Destiny นะคะเป็นเรื่องของลิขิตนะก็คู่กันอยู่นะ ก็คือพยายามที่จะไปให้ถูกนะถูกทางถูกต้องนะก็อันนี้น่าจะกำลังมีปัญหากันอยู่ก็ได้นะ Mend นะนี่คือ I want to fix our connection นะเขาบอกว่าผมหรือฉันก็ได้นะอยากจะซ่อมแซมความสัมพันธ์ connection นี้นะ Unsatisfied นะไม่ค่อยพอใจไม่ค่อย happy นะเขาบอกว่าI wasn't happy the way things were going นะก็คือเขาบอกว่าผมหรือว่าฉันนะตอนนี้ก็คือไม่ค่อยจะมีความสุขไม่ค่อยจะ happy นะกับสิ่งที่มันกำลังเป็นไปนะตอนนี้นะก็เขาอยากซ่อมแซมความสัมพันธ์นะ Chaser นะก็คือการวิ่งไล่ล่านะเขาบอกว่า I don't want to chase anymore เขาไม่อยากวิ่งตามคุณไปมากกว่านี้แล้วนะคะ Ego นะ I let my pride get in the way of our connection นะความมีอีโก้เย่อหยิ่งจองหองของเขานะก็เรียกว่าอาจจะมีอีโก้คืออยากแก้ไขอยากจะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยพอใจมีความสุขนะแต่ว่าด้วยความมีอีโก้ก็ไม่อยากจะเริ่มก่อนหรือไปง้อนะคะแต่ว่ามี mend เนี่ยแสดงว่าเขาอยากแก้ไขความสัมพันธ์ค่ะ MEND นะอยากแก้ไขแต่ว่าเหมือนตัวเองยังมีอีโก้จัดอยู่แล้วก็จะไม่กระดิกเลยนะ ก็ถึงได้บอกว่าไม่อยากวิ่งไล่ตามคือไม่อยากทำแต่อยากซ่อมความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะ Mistake นะคือความผิดพลาดนะเขาบอก I wish I could right my wrong นะเขาบอกว่าผมหรือว่าฉันก็ได้นะอยากที่จะแก้ไขให้มันถูกต้องนะสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วนะ Damage นะคือการทำลายนะเขาบอกว่า we are both hurting from this นะเขาบอกว่าเราทั้งคู่ต่างทำให้เจ็บปวดซึ่งกันและกันนะคือทำลายกันทั้งคู่นะ Reminiscing นะก็คือยังหวนนึกถึงอดีตนะ I miss our inside joke นะก็คือเขาบอกว่าผมหรือฉันนะก็ยังนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่มีความสุขแล้วก็ขำขันอยู่นะ ที่มันฮานะ Commitment นะ ก็อันนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงที่มีความสุขนึกถึงนะอดีต Commitment นะก็คืออยากได้การผูกมัดหรือได้สถานะก็ได้นะ I want you to be a part of my future นะเขาก็ยังต้องการให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของเขาอยู่นะคือได้แค่คิดกับรู้สึกนะ แต่ว่าอีโก้มันนะบดบังนะคืออยากแก้ไขอยากทำนู่นทำนี่แต่มีอีโก้นะมันก็เลยไม่กระดิกไม่ทำไม่อะไรทั้งนั้นนะดูจากท่าทางนะเพราะถ้าอีโก้ขึ้นแต่อื่นสิ่งที่คิดทั้งนั้นนะ ตัวนี้เป็นตัวขวางนะคืออีโก้นะ พวกแนว narcissistic นะ ชอบควบคุมวงการความสัมพันธ์นะก็ไม่อยากทำนะ แต่ว่าอยากให้มันเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะ Chemistry นะ ก็คือI have never felt a passion this intense นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกหลงไหลหรือว่าติดกับอะไรที่มันรู้สึกเป็นอะไรที่มันรู้สึกมากไปกว่านี้นะ ก็อาจจะมีเพราะว่ามันมีเคมีต่อกันนะ chemistry นะ ก็นี่ก็รวมๆเป็นประมาณนี้